ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพศเกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบจะราบรื่นไปได้ด้วยดี หากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดี รวมถึงความรักจะราบรื่น และมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นสบายอกสบายใจ มีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้เป็นวันที่สบายใจดีสำหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณสองจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงความรักกับคนรักไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ในวันนี้และจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณสองนั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณสองใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้นะครับและบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณสามนั้นอารมณ์ดีมีเสียงหัวเราะสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยรวมถึงความรักก็จะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้และบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้กับคุณสี่นั้นมีปัญหารวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวอีกด้วยขอให้ตั้งสติดีๆนะครับคุณสี่เคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำใส่น้ำหอมออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณห้ารับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณห้าเลยล่ะครับ วันนี้คุณหกจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับและรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวอีกด้วยและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหกรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะจะมีปัญหาเช่นเดียวกันเคล็ดลับครับคุณหกใส่เสื้อสีขาวใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักหุ้นส่วนลูกน้องพ่อแม่พี่น้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าด้วยนะครับจะเข้ามาทำให้คนเจ็ดนั้นมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณแปดจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักหุ้นส่วนลูกน้องพ่อแม่พี่น้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าด้วยนะครับทำให้คุณแปดนั้นหงุดหงิดน้อยเบื่อหน่ายน้อยใจได้ในวันนี้นะครับขอให้คุณแปดตั้งสติตั้งรับดีๆครับเคล็ดลับครับใส่เพียงเครื่องประดับสีเหลืองหรือดำเท่านั้นพอครับใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าวจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอย หรือเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ และจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกาย แต่ก็จะมีเสียงหัวเราะทำให้คุณก้าวนั้นอารมณ์ดีสบายใจ บางท่านอาจจะมีเรื่องพูดคุย หรืออาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย จึงทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์มีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ของต่างหากเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ และยังคงวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายอีกด้วย ทำให้คุณศูนย์หงุดหงิดน้อยเบื่อหน่าย น้อยใจได้ในวันนี้นะครับ ขอให้คุณศูนย์ตั้งสติตั้งรับดีๆครับ เคล็ดลับครับคุณศูนย์ใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาล ใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาล ใส่น้ำหอมมงคลนอร่ามนตรา ใส่แหวนนิ้วชี้ นิ้วนาง ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้าน จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ